สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับก็จะมาบอกมาแนะนำนะครับ วิธีนะครับ ที่พี่น้องถามมาว่ามันนะครับ อายุ 3-4 เดือนนะครับ มันต้นสูงต้นใหญ่นะครับ เราจะมีวิธีการจั่งใดนะครับ ย้านมันขึ้นต้นเพิ่นว่านะครับ พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับผม ผมก็จะตอบนะครับผม ผมก็จะตอบให้พี่น้องนะครับ ต้นใหญ่ต้นสูงนะครับ ดีครับผม เพราะว่าอายุมันอยู่ประมาณ 3-4 เดือนเพิ่นว่า 3 เดือนก็มี 4 เดือนก็มีแล้วว่า ลาวปลูกมานี่นะครับผม พี่น้องหลายๆท่าน ย้านขึ้นต้นเพิ่นว่า ย้านขึ้นต้นเฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั่นนะครับผม บ่ยากนะครับผม วิธีการนะครับของผมนี่คือนะครับ ถ้าเป็นมันนะครับ ถ้าเป็นมันต้นใหญ่ต้นสูงนะครับ ผมยิ้มเลยล่ะนะครับ ถ้าดูแลได้อายุ 3 เดือน 4 เดือนนี่นะครับ 3-4 เดือนนี่ ต้นสูงเป็นเมตร 80 2 เมตรเลยเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดน้อมันสิบ่ขึ้นต้นบ่เพิ่นว่านะครับ หยุดต้นนะครับ เฮ็ดให้มันลงหัว ใส่ 0060 นะครับ ใส่ 0060 หรือฉีด 0060 นะครับผม ถ้าต้นของเฮาได้แล้ว คือผมเว้านั่นล่ะนะครับผม คือผมเว้าหลายๆคลิปนั่นล่ะ หยุดต้นนะครับ ใส่ปุ๋ย 0060 เพิ่นว่าถ้าใส่ 0060 เนี่ย ใบมันจะเหลือง ใบมันจะร่วง เพิ่นว่านะครับ ฟังซะก่อนครับผม ถ้าต้นมันขึ้นสูงนะครับ เราสามารถใส่นะครับ เราสามารถใส่ปุ๋ย 0060 ได้เลยนะครับ ใส่ 0060 ได้เลย ถ้าอายุ 3 เดือนย่างเข้าไป 4 เดือน เราสามารถหยอดตามโคนต้นโคนเหง้าเลยนะครับ ใส่แต่เพิ่นเลยนะครับ 0060 ปุ๋ยเม็ดนะครับ ปุ๋ยเม็ด 0060 สามารถหยอดได้เลยนะครับ สับกลางระหว่างต้นนะครับ หยอดไปเลยนะครับพี่น้องนะครับ ดีนะครับ แสดงว่านะครับ ดูแลนะครับ ดีมากนะครับ ระบาดที่นี่นะครับผม หลังจากใส่ไปแล้วนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ผสมปุ๋ยนะครับ ผสมปุ๋ย ฉีดทั้งใบพร้อมนะครับ หลังจากหยอดมันไปแล้วนะครับ หยอดไปแล้วนะครับ 1 สัปดาห์ผ่านไปนะครับ หยอดปุ๋ย 0060 เพื่อหยุดนะครับ เพื่อหยุดการเจริญเติบโต เพื่อหยุดว่านะครับ ให้มันเฮาลงหัวนะครับผม เพื่อหยุดให้มันเฮาลงหัว ดึงให้ลงหัว เพิ่นว่า 2 เมตรกว่าก็มี เพิ่นว่านะครับผม หยอดลงเลยนะครับ ตามโคนเหง้า จะเฮ็ดให้มันลงหัวนะครับ ระเบิดหัวมันนะครับ ในช่วงนี้ล่ะ 3-4 เดือนนี่นะครับผม ที่ผมแนะนำที่ผมบอกไปนะครับบ่ต้องย่านว่ามันสิขึ้นต้นนะครับเฮ็ดให้มันลงหัวเฮ็ดง่ายๆนะครับถ้าต้นเฮาได้แล้ว ถ้าต้นเฮาสูงพอที่จะขยายพันธุ์ปีหน้าแล้วนะครับ หรือว่าสูงพอดีสำหรับที่เฮาต้องการแล้วนะครับบ่ต้องให้เพิ่นใหญ่ไปอีกนะครับ แต่นะครับเฮาต้องเลี้ยงลำต้นก่อนบ่แม่นว่าจะให้ไปจุดปุ๊ดเลยนะครับผม หยอด แต่เพิ่นเลยนะครับ0060ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับ พี่น้องหยอดตามช่อง กลางระหว่างต้นนี่นะครับสับกลางเลยนะครับ หยอดลงไปเลยแล้วก็กบไว้นะครับ เพราะว่าปุ๋ยตัวนี้ต้องกบนะครับ ต้องกบดินนะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่ามันละลายยากนะครับ หรือว่าในช่วงนี้เป็นหน้าฝน ฝนตกลงมาอาจจะ ไหลไปน้ำนะครับ เสียประโยชน์นะครับ ระบาดที่นี่นะครับหลังจากเฮ้านะครับได้หยอดไปแล้ว1สัปดาห์นะครับให้ น้ำปุ๋ยเกรด2555ฉีดเลี้ยง ลำต้นไปพร้อมจักเล็กน้อยนะครับผมฉีดเลี้ยงลำต้นไปจักเล็กน้อยนะครับใส่จัก3ช้อนแกงฉีดไป พอบำรุงไปจักหน่อยซะก่อนนะครับค่อยปล่อยนะครับค่อยปล่อยแล้วก็จังมาฉีด ฮอร์โมนระเบิดหัวนะครับฮอร์โมนระเบิดหัวหรือนะครับหรือ 0060 เป็นในรูปแบบปุ๋ยเกรดนะครับหรือว่าเป็น 0050 นะครับ บวก 18%กำมะถันตัวสุดท้ายก็ดีคือกันนะครับผม เนี่ยครับคือการ วิธีการหยุดต้นให้ลงหัวนะครับหยุดต้นให้ลงหัวก็คือวิธีการนี้นะครับดูแลรักษาบำรุงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปแล้วนะครับหลังจาก4เดือนไปแล้วนะครับ ให้ฉีดนะครับให้ฉีด ฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับฮอร์โมนระเบิดหัวมัน โดยตรงไปเลยนะครับผมถ้าอยากได้ผลผลิตสูงๆถ้าต้นใหญ่แล้วหัวนี่เริ่มออกใหญ่แล้วเด้พี่น้องถ้าต้นสูงนี่ สังเกตเบิ่งนะครับ เฮาบำรุงดีนะครับแสดงว่าเฮารองพื้นหรือว่าเฮาใส่ปุ๋ยดีนะครับเฮาบำรุงมาดีแล้วนะครับต้นใหญ่ต้นสูงภายในระยะเวลา3เดือนนะครับสูงได้เมตร80ถึง2เมตรนี่ถือว่าสุดยอดนะครับแสดงว่าดูแลรักษาดี นะครับผม การจะหยุดให้ มันเนี่ย บ่ให้ขึ้นต้นแล้วก็ลงหัว ใส่เลยนะครับอย่ารอซาเด้ออย่าไปว่าฮอด4เดือน5เดือนเฮาก่อนจังใส่อย่าปล่อยไปครับ ถ้าปล่อยไปเพิ่นก็จะสูงไปเรื่อยๆของเพิ่นแต่ถ้าเฮาเอาปุ๋ย 0060 หยอดลงไปปุ๊บนะครับประมาณเดือนหนึงนะครับ จะรู้เลยนะครับเพิ่นจะอยู่ลักษณะนั้นล่ะแต่ว่านะครับเฮาฉีดบำรุงด้วยปุ๋ยเกต2555ฉีดบำรุงใบไปนำให้เพิ่นเขียวให้เพิ่นรอเลี้ยงให้เพิ่น สะสมอาหารนะครับให้เพิ่น เลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเพิ่นไปแน่สักเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าเพื่อ หลายๆอย่างของวงจรของมันนะครับผมนะของวงจรของมันเพิ่นนั่นแหละนะครับผมก็จะกินทั้งใบแน่นะครับ แล้วก็ กินทั้งดินแน่หลังจากฉีดไปแล้ว ฉีดปุ๋ยเกต 2555 ไปแล้วจัก 10 มื้อนะครับเฮาก็จังถ้าเฮาอยากใส่ปุ๋ยเกต 0060ก็ผสมฉีดได้เลยนะครับผมก็ทุก 15 มื้อนะครับหรือว่าเดือนหนึ่งฉีด 1 ครั้งนะครับคอยบำรุงไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะได้ถอนนะครับจนกว่าเขาจะได้ถอนนะครับถือว่าเฮาให้โพแทสเซียมนะครับเฮาต้องเติมโพแทสเซียมอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าให้เพิ่นไปสร้างแป้งนะครับสร้างแป้งสร้างหัวเฮ็ดให้หัวมันใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงก็คือในช่วงนี้แหละพี่น้องในช่วงนี้แหละเฮาบำรุงดีๆนะครับถ้าอยากได้หัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงก็ปุ๋ยเกต0060นะครับมาละลายน้ำคอยฉีดไปเรื่อยๆนะครับคอยฉีดแต่เพิ่นนั่นละบาดนี้นะครับหลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ย 0060 หยอดลงไปตามโคนต้นโคนเหงาแล้วนะครับหรือว่าใส่ทั้งดินไปแล้วนะครับบัดที่นี่หลังจาก 1 สัปดาห์ให้นำปุ๋ยเกต2555ฉีดบำรุงใบไปซะก่อนนะครับหลังจากนั้นไปแล้ว 10 วันหรือ 15 วันเฮาก็เริ่มฉีดปุ๋ย 0060 ได้เลยนะครับฉีดทุก 15 วันหรือ 1 เดือนฉีดครั้งหนึ่งนะครับบำรุงไปนะครับจนกว่าจะได้ถอนนะครับใกล้จะได้ถอนประมาณจัก 2 เดือนเฮาจังปล่อยนะครับเฮาจังปล่อยพอดีนะครับเฮาบำรุงไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆนะครับอย่าลืมเด้อฉีดเดือนละ 1 ครั้งก็ยังดีนะครับอย่าปล่อยไปเลยบ่ว่าหยอด 0060 แล้วถิ่มไปเลยนะครับฉีดบำรุงไปเรื่อยๆครับอย่างน้อยๆก็เดือนละเทื่อนะครับฉีดโพแทสเซียมฉีดปุ๋ยเกต0060เนี่ยครับฉีดทั้งใบไปเลยหรือฉีดใส่ตามโคนเหงานะครับฉีดทั้งใบหรือตามโคนเหงานะครับเพราะว่า 7-8 เดือนใบเพิ่นจะเริ่มร่วงเด้เพราะว่าถ้าเฮาบำรุงตัว0060 ไปแน่แล้วใบเริ่มร่วงนะครับเพิ่นจะลงหัวนะครับบ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็สิร่วงมันเป็นกลไกของเพิ่นนะครับผมเพิ่นก็จะสละใบแล้วก็ลงหัวนะครับถ้ามันเริ่มใบอยากเบิดแน่แล้วนะครับเหลือแต่ก้านใบปลายยอดจัก4ใบ5ใบ4ก้าน5ก้านเนี่ยเฮาก็บ่ต้องไปตกใจนะครับเฮาก็ฉีดปุ๋ย 0060 เฮาฉีดใส่ตามโคนเหงาได้เลยเพราะว่าเฮาก็ให้ปุ๋ยนี่ไปเลี้ยงหัวนะครับฉีดตามโคนเหงานะครับเพิ่นซึมลงไปนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะดูดไปกินของเพิ่นเองนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องการบำรุงมันบ่ให้ขึ้นต้นนะครับหลังจากอายุมัน 3-4 เดือนถ้ามันสูงแห้งเฮาใส่ 0060 นะครับเพื่อกระตุ้นหยุดการเจริญเติบโตหยุดบ่ให้เพิ่นสูงนะครับให้เพิ่นลงหัวบาดนี้นั่นแหละครับวิธีการนะครับบ่ต้องตกใจนะครับดีแล้วนะครับแสดงว่าเฮาดูแลมันเฮาดีนะครับอายุ 3-4 เดือนสูงเป็น180ถึง2เมตรกว่านี่ถือว่าสุดยอดครับถ้าต้นใหญ่หัวก็ใหญ่ครับพี่น้องเฮาบำรุงในช่วงนี้แหละดีมากเลยนะครับครับผมผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ